ไปด้วยกัน เราพี่น้องทั้งสามคน
เออ
จะไม่ทอดทิ้งกันไปไหน
กินไหนกินนั่นนอนไหนนอนนั่นเออ
กินไหนกินนั่นแล้วถ้าตายไหนล่ะ
มึงตายก่อน
บทบาทการแสดงของพระเอกนำชัยบุญนาค
เดี๋ยวไม่มีใครฝังมึง
ออกจากบ้านเพื่อหางานทำ
เหนื่อยใจขายแรงงานน่าสงสารคนขายแรง เดินดินกินข้าวแกงบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อ
ยังไงฝากผลงานการแสดงของดวงเก้าไว้อีกสักคณะหนึ่งนะจ๊ะ
อดกินร้องรำกินต้องใช้สินใช้ฝีมือคนจนผิดด้วยหรือเอาชื่อมาเสี่ยงเลี้ยงลูกหลาน
ชะ พรุ่งนี้เราทำการแสดงวัดพระนอน
นอนไหน
นอนบ้านใครบ้านมัน
กตัญญูรู้คุณคน
อื้อ
มันฝึกฝนทนฝ่าฟัน มุ่งหวังทางสวรรค์อาจมีวันสว่างสวัย
แหมเล่นมาสิบกว่าคืนแล้วให้พักสักวันหนึ่งฮะพ่อ
ติดตามกันมาเรื่อยๆครับ
ลิเอ๋ยลิเกดีเป็นศักดิ์ศรีลิเกไทย ลิผิดคิดจนตายให้เขาติว่าเป็นลิเก เล
ใช่
ไปน้อง
ไปด้วยกัน
ตาย
ขยันนะไม่มีวันจนหรอกพี่
ใช่ กูก็ขยันนะมายิ่งจนล่ะ ขยันนอน
ก็แกทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกเลย ไป